แต่วันนี้ที่บอกว่าสภาทนายความเนี่ยมีบทลงโทษออกมาเป็นของเก่านะครับ คือต้องเข้าใจกันก่อนว่าทนายตั้มเนี่ยโดนร้อง ตั้งแต่เป็นทนายมาเนี่ยหลายเรื่องนะครับ นะหลายเรื่อง ไม่รู้คนเราจะถูกร้องอะไรเยอะแยะขนาดนี้ ปรากฏว่ามีรายงานข่าวแจ้งเข้ามาว่าเมื่อวานนี้นะครับสามสิบเอ็ดมกราคม ทางคณะกรรมการสภาทนายความเห็นชอบตามที่กรรมการมัญญาทนายความ ลงมติลงโทษคดีแรก คดีแรกนะ ของนายสิทธา โดยมีมติลงโทษห้ามการเป็นทนายความสูงสุดสามปี
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
มีสถานการณ์ข่าวจะเรียกว่าเป็นข่าวด่วน ก็ได้นะครับเกี่ยวกับทนายความชื่อดังของประเทศแม้ว่าตอนนี้จะตกเป็นผู้ต้องหาแล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นจำเลย ในคดีร่วมกันฉ้อโกงและฟอกเงินนะครับนั่นก็คือทนายตั้ม ภรรยาแล้วก็พวก เจ็ดคนนะคดีนั้นแบ่งออกเป็นสองสำนวนนะครับก็ไม่คิดไม่ฝันนะว่า ทนายที่มีชื่อเสียงโด่งดังจะใช้คำว่า เบอร์ต้นๆเลยอ่ะ ของประเทศโตมาจากคดีหวยสามสิบล้าน จากขึ้นสูงสุด มีฐานะทางการเงินที่ร่ำรวย จนมาถึงวันนี้จะมาอยู่ในสภาพที่เป็นอยู่เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ นะต้องใช้คำว่าแบบนั้นไม่อยากจะเชื่อ นะครับ เมื่อวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมา พนักงานอัยการก็ควบคุมตัวไปส่งฟ้องต่อ เอ่อเดี๋ยวนะ อ่า ก็มีคำสั่งสั่งฟ้องนะสั่งฟ้องพนักงานอัยการมีคำสั่งสั่งฟ้อง ในข้อหาฟอกเงินและร่วมกันฉ้อโกง คุณจตุพรอุบลเลิศหรือว่ามาดามอ้อย นะมาดามอ้อย เมื่อวันที่สามสิบมกราคมที่ผ่านมานะฮะอันนั้นก็คือ ก็คือสั่งฟ้องไปแล้ว ส่วนเจ้าตัวก็ยื่นขอประกันตัวนะฮะ เข้าใจว่ายื่นขอประกันตัวพร้อมกับภรรยาศาลนัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัว วันที่สามกุมภาพันธ์นี้นะครับในเวลาสิบโมงเช้า สิบโมงเช้าวันที่สามวันนี้วันที่หนึ่งใช่ไหมหนึ่งสองสามวันจันทร์ครับ วันจันทร์เดี๋ยวมารอลุ้นกันทั้งประเทศ ว่าทนายตั้มจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวพร้อมกับคุณปฏิตาภรรยาหรือเปล่า แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ออกมาแล้วนะ อันนั้นวางเงินสองล้าน ออกมาแล้ว ข้อหาของแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยแรงกว่าทนายตั้มด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยโดนฉ้อโกงประชาชนเลยนะ คุณบอสมินบอสแซมออกมาละที่เป็นข่าวดัง แม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ก็ออกมาละ ทีนี้รอรุ้นว่าทนายตั้มกับภรรยาเนี่ยจะได้รับการปล่อยตัวหรือเปล่า เชื่อว่าคดีนี้หากศาลตัดสินถึงที่สุดนะครับ ถ้าทนายตั้มมีความผิด โอ้โห คุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกันว่าสภาทนายความเนี่ยจะลงโทษขนาดไหน ดีไม่ดีอาจจะลงโทษ ถอดถอนใบอนุญาตว่าความเนี่ยตลอดชีวิต นะอันนั้นคือ ผมเกริ่นให้ฟังก่อนว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับมันหนักของ คือก็มีสิทธิ์หลุดนะคือทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับศาลนะ ว่าศาลจะเป็นผู้ตัดสิน ตั้มเขาก็สู้หลังชนฝาอยู่แล้วเขาไม่มีทางหรอกครับที่จะสารภาพ นะเหมือนกับที่ทนายอาคมเคยบอกเอาไว้อะ ว่าถ้าไม่สู้ก็หมดตูดเนี่ย หมดตูด บ้านเนี่ยกี่สิบล้านน่ะ ไม่รวมตกแต่งนะรวมตกแต่งเข้าไปอีกเนี่ย โอ้โหบ้านเปล่าๆก็สี่ห้าสิบล้านรวมตกแต่งหินองหินอ่อน โอ้โห ใครที่กำลังเข้ามานะฮะเราพูดข่าวแบบให้ความเป็นธรรมนะเขาก็ยังไม่ได้ทำผิดเป็นแค่เพียงผู้ต้องหา ศาลจะพิจารณาว่าจะปล่อยตัวหรือเปล่านะฮะวันจันทร์นะครับ ทั้งตั้มทั้งเมียและอาจจะรวมไปถึงสมัครพรรคพวก คนอื่นๆด้วยเดี๋ยวมารอติดตามกัน แต่วันนี้ที่บอกว่าสภาทนายความเนี่ยมีบทลงโทษออกมาเป็นของเก่านะครับ คือต้องเข้าใจกันก่อนว่าทนายตั้มเนี่ยโดนร้อง ตั้งแต่เป็นทนายมาเนี่ยหลายเรื่องนะครับ นะหลายเรื่อง ไม่รู้คนเราจะถูกร้องอะไรเยอะแยะขนาดนี้ ปรากฏว่ามีรายงานข่าวแจ้งเข้ามาว่าเมื่อวานนี้นะครับสามสิบเอ็ดมกราคม ทางคณะกรรมการสภาทนายความเห็นชอบตามที่กรรมการมัญญาทนายความ ลงมติลงโทษคดีแรก คดีแรกนะ ของนายสิทธา โดยมีมติลงโทษห้ามการเป็นทนายความสูงสุดสามปีฮะ ห้ามเป็นทนายความสามปี นอกจากนี้นายสิทธายังมีคดีมัญญาตรอคิวเร่งพิจารณาอีกสิบเรื่อง โดยคดีที่ถูกลงโทษล่าสุดเนี่ยเป็นคดีที่ทนายคนดังด้วยกัน ฟังดีๆนะเป็นคดีที่ทนายคนดังคนหนึ่งไม่ใช่ทนายตั้มนะ ทนายคนหนึ่งยื่นเรื่องกล่าวหากันเอง กรณีกล่าวหาว่าใช้คลิปคลุมถุงดำตบทรัพย์ตบทรัพย์อีกแล้วนะ ผู้กำกับโจ้อ๋อเรื่องผู้กำกับโจ้มีการกล่าวหาว่ามีคนพยายามตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้ ซึ่งแม้ตอนนี้ทนายคนดังกล่าวจะกลับมาดีกันแล้วแต่ทางสภาทนายความไม่อนุญาตให้ถอนคำร้องดังกล่าว ก็เลยลงโทษห้ามการเป็นทนายความนานสูงสุดคือสามปี สำหรับความผิดมัญญาทนายความจะมีอยู่สามสถานนะครับนั่นก็คือภาคทัณฑ์ห้ามการเป็นทนายความมีกำหนดไม่เกินสามปีแล้วก็ลบชื่อออกจากทะเบียนของการเป็นทนายความ โดนพักใบอนุญาตสูงสุดเลยนะฮะ สามปี คือถ้าหนักกว่านี้เนี่ยก็คือ ห้ามเป็นทนายความเลยว่ากันง่ายๆนะ ไม่บอกชื่อก็น่าจะรู้นะว่าใครเป็นคนร้องนะคุณผู้ชมจำคดีผู้กำกับโจ้ถุงดำได้ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่ อยู่ สองคนน่ะที่ออกมาเปิดเผย คนที่ไปยื่นคำร้องว่าทนายตั้มตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้ก็เป็นทนายคนดัง คนหนึ่ง แต่ในข่าวเขาไม่ได้เอ่ยชื่อนะ แต่พอบอกว่า ตอนนี้ดีกันแล้วแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยทะเลาะกัน แต่ตอนนี้ดีกันแล้ว สภาทนายความบอกว่าถอนคำร้องวันนั้นก็ไม่ทันแล้วนะครับ ก็เลยต้องลงโทษโอ้โหวิบากกรรมคุณผู้ชมดูเอานะ วิบากกรรมของคนเราเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่แน่นอนแล้วบทจะขึ้นมันก็ขึ้นปรูดปราดสูงสุดเหลือเกิน บทมันจะร่วงเนี่ย อันนี้คือบทลงโทษแรกเลยนะฮะของทนายตั้ม คือที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเจ้าตัวยังเป็นแค่เพียงผู้ที่ถูกกล่าวหา ยังไม่ได้ทำผิดเข้าใจใช่ไหมฮะเป็นแค่เพียงผู้ที่ถูกกล่าวหายังไม่ได้ทำอะไรผิด ก็สู้กันไปพิสูจน์ความยุติธรรม แต่นี่คือบทลงโทษแรกนะครับของสภาทนายความ เดี๋ยววันจันทร์นี้ที่สามกุมภาพันธ์ ก็มาลุ้นว่าทนายตั้มจะได้ประกันหรือเปล่า นะมาลุ้นกันเขายื่นละศาลนัดไต่สวนละ แล้วสุดท้ายคดีนี้ซึ่งมีสองสำนวนนะ สองสำนวนนะ ศาลจะตัดสินออกมาว่าอย่างไร ส่วนเรื่องตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้ ทนายคนดังที่ดีกันแล้วที่ไปร้องทนายตั้มเป็นใครเนี่ย นะผมก็ไม่กล้าเดาอะแต่ในใจเนี่ยพอจะนึกออกแล้ว แต่ไม่ชัวร์อย่าพูดเลยเดี๋ยวนี้พูดอะไรออกสื่อออกสาธารณะมากๆเนี่ยนะเดี๋ยวมันเข้าตัว นะครับ อืม เดี๋ยวรอให้แกพูดเองดีกว่าว่าใช่แกหรือเปล่า นะครับ ทนายที่คุณผู้ชมเองก็น่าจะเดาออกอะไม่น่าจะผิดอะนะที่ทำให้ทนายตั้มเนี่ย ถูก สั่งให้ พักการเป็นทนายความสามปี คือตอนนี้นะเอาตอนนี้ก่อนนะต่อให้ไม่สั่งพักเนี่ยนะครับ แกก็ต้องพักอยู่ดี เพราะแกอยู่ในเรือนจำนะ